ดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ตุ้ยอยู่ที่ตลาด อำเภอบ้านไผ่ค่ะ ตลาดแลงนะคะ ตลาดเย็น นะคะ พี่ตัวตำมั่วตำซั่วตำแซ่บๆแล้วหนึ่งครก <laughs> แบบหายเหนื่อยไม่เผ็ดมาก ร้านพี่ตู่นะคะ ก็เป็น เจ้าหนึ่งที่ตำส้มตำอร่อยมาก ใครที่มาอำเภอบ้านไผ่นะคะ ร้านอยู่หัวมุมเลย ตอนเย็นๆนะคะ ตลาดเย็นอำเภอบ้านไผ่ อุ้ยเจ้านี้มีอะไรบ้าง มีหัวหมู <laughs> หัวหมู หัวหมู เดี๋ยวเดินมาเอา และที่อยากจะแนะนำก็คือน้ำใบบัวบกเจ้านี้ เจ้าตำรับดั้งเดิมของอำเภอบ้านไผ่เลยนะคะ อันนี้รุ่นไหนแล้วไม่รุ่นรุ่นหลานรุ่นนั่นแล้วเนาะ เออ <laughs> อ่ะค่ะ รุ่นหลานนะคะแม่ตุ้ยกินมาตั้งแต่หลาย ๆ รุ่นแล้ว นี่ มีกับข้าวแม่ค้ากำลังเริ่มมาค่ะ บาร์บีคิวก็มีนะคะ อ๋อ อันนี้มาบ้านตัวเองค่ะ มาตลาดบ้านตัวเองนะคะอำเภอบ้านไผ่ อื้อหือ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ แม่ค้าก็เยอะ <laughs> สวัสดีค่ะจำกันได้ไหมเนาะพี่คนสวย อยู่ดีสำบายคำพึ่งมาจะไปจะไปผู้เวียงเลยมาแวะลงตลาดอยากกินตำบกฮุง อยู่แกงค้อยค่ะ
เอาหยุด
จ้า พี่สาวที่น่ารักนะคะ คนสวยเมื่อก่อนสวยมากขายอะไรบ้าง
สามเดือนแล้ว
โอ้ย เป็นหยัง
ก็เลยเฮ็ดแคบหมูเฮ็ดหมูหวานหมูแพงมันหมดแล้วเหลือแต่แคบหมู
อ๋อ ค่ะ
แขนหัก
อืม ไอ้นั่งจังตำบกฮุงไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวยางมาเอาเด้อเดี๋ยวนั่งไทยคลิปเดี๋ยวน้องมาเอา มีขนมอันนี้ด้วย โอ้ ตลาดบ้านเราน่า น่าซื้อทุกอย่างเลยค่ะ ตลาดอำเภอบ้านไผ่นะคะ โอ้โห เอาส้มตำมีหลายครกหลายร้าน <laughs> นี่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 น้องปินพี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง ปุ่นน่ะ ปูหน้าปูหน้า อันนี้ก็ลาบปาด
อยู่ไหนมา
อยู่สระบุรีจ้า
ขึ้นเป็นกอง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยวันนี้นั่งรถไฟมารถไฟแบบหวานเย็นจวดจ้าดเลย <laughs> เทาเทาเทารวยแล้วรวยแล้ว
ข่าวอ่ะ
<laughs> รวยค่ะ เดี๋ยวยางเลาะด้วยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวสิเฮ็ดไอตลาดแนะนำมาละนู่นนู่นนู่นอ่ากับข้าวบ้านเราเยอะแยะเลยโอ้เขาว่ากันว่ามีคาเฟ่ยีนค่ะ สวัสดีค่ะเฮียศักดิ์ อ่าร้านคาเฟ่ยีนนะคะ อยู่อยู่ในใกล้ๆกับตลาดแลงอำเภอบ้านไผ่ตลาดเย็นเราเนี่ยแหละค่ะ มียีนสวยๆมากมายเลย โอ้โห แนววินเทจเลยค่ะทุกคน อืม โอ้ยแม่ตุ้ยแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นร้านของเพื่อนแม่ตุ้ยเอง นี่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  <laughs> เป็นร้านเพื่อนแม่ตุ้ยเองค่ะทุกคนมาอุดหนุนนะคะมาเที่ยวอำเภอบ้านไผ่หรือว่าเข้ามา ในนี้ก็แวะมาซื้อนะคะอุ้ยยีนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคาเฟ่ยีนนะคะไม่ได้เข้ามาสักทีจัดร้านได้น่ารักมากเลยเฮียศักดิ์ พรุ่งนี้ปิดปิดปิด ไป ไปพุ่น ไปผู้เวียง
ภูเวียงหรือภูผาม่าน
<laughs> ผู้เวียงผู้ผาต่อผู้ผามันเลยก็ได้ <laughs> อืม
เอาคนละหม่อง คือข่าวภูผาม่านเป็น festival คือกัน
มีหลายหม่องเลยช่วงนั้นอืม เนี่ยสวยๆนะคะ มาซื้อส้มตำไอ้ดาวรออยู่ในรถก็เลยมาเลาะให้อืมงามงามงามขายดีๆปังๆเด้ออ่าจ้าเนี่ยค่ะตลาดอำเภอบ้านไผ่ดูสิน่าซื้อทุกอย่างอือหือ แล้วก๋วยจั๊บเจ้านี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยสุดนี่แม่ตุ้ยเลี้ยงลูกก็ด้วยก๋วยจั๊บเจ้านี้แหละค่ะเนี่ยอันนี้เป็นโจ๊กอันนี้เป็นก๋วยจั๊บกัดก้นแล้วนี่เลยนะคะทุกคนนะนี่เนี่ยค่ะ ว้าวนี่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 อร่อยมาก อืม โอ้ เจ้านี้ก็อร่อยค่ะตือคาโคต้นตำรับของอำเภอบ้านไผ่เลยค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อมันเลยสีเข้มใช่ไหมมันยังไม่ควบคุมอันนี้ร้านคุณแม่สวัสดีจ้า อีแม่สวัสดีจำได้บ่จำลูกจำเต่าได้บ่นั่นนั่นนั่น กับข้าวลาวกับข้าวอาหารอีสานนะคะที่นี่อร่อยมาก เนี่ย เดี๋ยวแม่ตุ้ยเดินเลาะเดิน รอบๆตลาดนะคะทุกคน บรรยากาศตลาดแลงของอำเภอบ้านไผ่อืม โอ้โหซอยนั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ ป้ากินทุกอย่างเลย เจ้านี้ก็อร่อยสุดลูกชิ้นอันนี้แม่ตุ้ยกินตั้งแต่สมัยมัธยมจนลูกจบ <laughs> กินตั้งแต่มัธยมไส้กรอกเจ้านี้ก็อร่อยนะคะเจ้าไส้กรอกแม่เด็ด นะพูดถูกเดี๋ยว <laughs> พูดผิดไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนคลิปใหม่ทันทีนะคะเจ้านี้ตั้งแต่สมัยนู่นหลายปีแล้วนะคะต้นตำรับอีกเจ้าหนึ่งค่ะในอำเภอบ้านไผ่นะคะดูปลาปิ้งปลาเผานะคะทุกคน อืม โอ้โห อาหารบ้านเราน่ากินเยอะแยะเลย อืม บ้านเฮามันก็คือบ้านเฮาค่ะพี่น้องตัวนะตัวนะ ยำก็มีร้านนี้มียำ ปลาสลิดตัวโตๆปลาปลาเผาอืม <laughs> ข้าวเม่า นี่ มีทุกอย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลย มะขามหวานลูกใหญ่ๆ <laughs> ยำ ปลาทูเฮียแมว เฮียแมวนี่เป็นแบบถ้าใครมาทันก็ทันปลาทูอร่อยของอำเภอบ้านไผ่ <laughs> มาทันก็ได้กินบางทีหมดตั้งแต่อยู่ที่ร้านจำได้นะคะเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วแกยังมาไม่ถึงตลาดเลยค่ะหมดตั้งแต่อยู่ที่ร้านที่บ้านเลยอ๋อตรงนี้หอยนางรมนะคะทุกคนลูกชิ้นอร่อยตลาดตรงนี้นะคะเมื่อก่อนก็จะเป็นซอยแบบแม่ตุ้ยก็ขายหมูอยู่ตรงนี้แหละทุกคนขนมหวานนะคะ อืม พี่สาวค่ะสวัสดีค่ะพี่ตา สวัสดีจ้า <laughs> พี่พี่สาวเพิ่งมาถึงสั่งส้มตำพี่ตู่ไว้ก็เลยเดินเลาะถ่ายบ้านเราไว้ก่อนมาคนเดียว <laughs> ขายดีนะคะ จ้าขอบคุณมากไอพี่ตาเป็นพี่สะใภ้แม่ตุ้ยเองนะคะอยู่ที่ตลาดบ้านไผ่เรานี่แหละทำกับข้าวอาหารใต้เพราะว่าพี่ตาเป็นคนใต้นะคะอาหารก็จะอร่อยแบบใต้ๆรสชาติแบบใต้ๆเลยนะคะขอแนะนำเลยนะคะเนี่ยโอ้ยมีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยมีไตปลาด้วย เนาะดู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  นะฝากฝากเด้อร้อยร้อยเดี๋ยวไปแวะเด้อพี่ตาเด้ออ่า เดิน สั่งส้มตำ เดี๋ยวลืมลืมแคบหมูพี่ <laughs> เอาแค